ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมสเต็ปไดมอนด์นะครับ วันนี้ผมมีบอลที่น่าเล่นมาแนะนำถึง 4 คู่ คัดมาให้คนดูโดยเฉพาะเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกประจำวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะเข้าไปฟังผมวิเคราะห์นะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ชอบผมวิเคราะห์หรือสนใจเข้ากลุ่มบอล VIP ของผมนะครับ สามารถทักมาสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่ HK54 ตัว หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ จะมีการนำเล่นบอลสด บอลชุด บอลอังกฤษ สเปน อิตาลี หรือจะเป็นบอลไทยเรามีหมดนะครับผม แอดกันไปได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมจะเป็นทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้จะเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับผมจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดราคามาที่ลูกครึ่งควบ2นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับ Head to Head 5 นัดหลังสุดเวลาเชฟฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับผมโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป3-0นะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ 5 นัดหลังสุดผลงานทีมเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันต่อเลยนะครับถือว่าผลงานค่อนข้างแย่นะครับผมแพ้ไป 4 เกมชนะไปแค่เกมเดียวนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มา2-1นะครับผมส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดในบ้านนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแพ้ไป 3 เกมชนะไป 2 เกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซไป0-1นะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถือว่าผลงานดีอยู่นะครับผมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป1-0นะครับผมส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนนะครับก็ถือว่าดูดีเหมือนกันนะครับผมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่มาได้0-3นะครับผมสำหรับคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมคิดว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับผมไปได้แน่นอนนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวเรามาต่อคู่ที่ 2 ที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันนะครับจะเป็นทางด้านเบอร์ลี่เปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับผมคู่นี้จะเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับ Head to Head 5 นัดหลังสุดเวลาเบอร์ลี่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับจะเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้ 2 นัดเบอร์ลี่ชนะไปนัดหนึ่งแล้วก็เสมอกันไป 2 นัดนะครับผมโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ไป1-1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ 5 นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่กันต่อเลยนะครับถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับผมแพ้ไป 3 เกมเสมอไปเกมหนึ่งนะครับผมแล้วก็ชนะไปเกมหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3นะครับผม ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดในบ้านนะครับถือว่าครึ่งๆกลางๆนะครับผมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นะครับโดยนัดล่าสุดก็คือนัดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับผมเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3นะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับผมถือว่าเดือดมากๆนะครับ ชนะไป 4 เกม แพ้ไป 1 เกมนะครับผมโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มฮีเบอร์เนียนมา0-5 เลยนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนอกบ้านนะครับผมก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดก็คือนัดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ บุกไปเอาชนะฮิเบอร์เนียนมา0-5นะครับ สำหรับคู่ของเบอร์ลี่กับแอสตันวิลล่านะครับผมผลงานค่อนข้างสูสีกันนะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำสักทีมหนึ่งนะครับผมแนะนำไปทางด้านทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าไปได้แน่นอนนะครับ สำหรับคู่ที่ 3 ที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันนะครับจะเป็นทางด้านคู่ของนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับผมคู่นี้จะเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเปิดราคามาที่ปอปานะครับ ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับผมแล้วก็เป็นคู่เดือดประจำวันนี้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผม สำหรับ Head to Head 5 นัดหลังสุดเวลานิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ จะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้ 4 เกมแล้วก็เสมอกันไปเกมหนึ่งนะครับผม โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับจะเป็นทางด้านนิวคาสเซิล เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป0-2นะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อได้ 5 นัดหลังสุดผลงานทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลกันต่อเลยนะครับถือว่าผลงานค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมชนะไป 4 แพ้ไปเกมเดียวนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา1-0นะครับผม ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดในบ้านนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมชนะ 4 เสมอไป 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป5-1เลยนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดผลงานทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าดูดีไม่แพ้ทีมเจ้าบ้านนะครับผม5 นัดหลังสุดชนะไป 3 เกมเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไปเกมหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป3-1นะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนอกบ้านนะครับผมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับชนะไป 2 เสมอไป 3 นะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอเชลซีมา1-1นะครับผม สำหรับคู่ของนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนะครับผมมองว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมเลือกสักทีมหนึ่งผมเลือกไปทางด้านนิวคาสเซิลไปได้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อที่คู่สุดท้ายที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับจะเป็นทางด้านบียาร์เรอัลเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนานะครับผม คู่นี้จะเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาเปิดราคามาที่ปอปานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Head to Head 5 นัดหลังสุดเวลาบียาร์เรอัลเจอกับบาร์เซโลนานะครับจะเป็นทางด้านบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ 4 นัดบียาร์เรอัลชนะไปนัดหนึ่งนะครับผม โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นทางด้านบียาร์เรอัลเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนาไป0-1นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลกันต่อเลยนะครับถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับผมแพ้ไป 3 เกมเสมอไป 1 เกมแล้วก็ชนะไปแค่เกมเดียวนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะมายอร์ก้ามา0-1นะครับผม ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดในบ้านนะครับถือว่าดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้เรอัลเบติสไป2-1นะครับผม ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับถือว่าดูดีมากๆนะครับผมชนะไป 4 เกมเสมอไปเกมหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะคาดิสไป2-0นะครับผม ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนอกบ้านนะครับถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับผมแพ้ไป 3 เกมเสมอไป 1 เกมแล้วก็ชนะไปแค่เกมเดียวนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกมาเสมอกับเกตาเฟ่0-0นะครับผม สำหรับคู่ของบียาร์เรอัลกับบาร์เซโลนานะครับผมมองว่าคู่นี้บาร์ซ่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ต่อน้อยด้วยนะครับ ผมแนะนำไปทางบาร์เซโลนาไปได้แน่นอนนะครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วสำหรับใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มบอลแอดไปได้เลยนะครับ @hk54 ตัวหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะครับผมพร้อมตอบตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของสเต็ปไดมอนด์แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ